ช่วงเวลาพักผ่อนอย่างสงบสุขของครอบครัวสุขสันต์ในกระท่อมกลางป่าห่างไกลผู้คนกับยุติลงโดยการมาของบุคคลแปลกหน้าทั้งสี่เพื่อปกป้องไม่ให้โลกนี้ถึงกับกาลอวสานสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าเสียงเคาะที่กระท่อมหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูกดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณาสมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลยต่อเมลเดิมได้ทุกเดือนพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆประสบการณ์ยาวนานดูแลดุจญาติมิตรแจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท โบชิห้า เปิดเรื่องราวมาที่วัวหลินหนูน้อยที่ออกมาจากบ้านพักเพื่อไล่จับตั๊กแตนเธอจับได้ตัวหนึ่งก็เก็บมันเอาไว้ในโหลพร้อมกับเพื่อนๆแถมยังไม่ลืมตั้งชื่อให้มันและจดลักษณะต่างๆเก็บไว้เพื่อศึกษาจนมีชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินมาหาสวัสดีฉันไม่ใช่คนที่นี่แค่อยากทำความรู้จักขอคุยด้วยได้ไหมหวนก็ส่ายหัวบอกว่าหนูไม่คุยกับคนแปลกหน้าชายคนนั้นก็ตอบว่าดีมันก็ควรเป็นอย่างนั้นงั้นฉันชื่อเลโอนาร์ดแล้วหนูล่ะชื่ออะไรเวิร์นก็ตอบชื่อของเธอไปและเขาก็อาสาช่วยเวิร์นจับตั๊กแตนซึ่งจับเก่งมากด้วยชายผู้นั้นพยายามทำความรู้จักและถามว่าจับมันทำไมเวิร์นก็ตอบว่าหนูจับมันเพื่อศึกษาโตขึ้นหนูอยากดูแลสัตว์ชายคนนั้นถามต่อว่าหนูทำเองหรือว่ามีใครสอนเวิร์นตอบว่าพ่ออีริกสอนหนูมาเลโอนาร์ดถามว่าเรียกพ่อตามชื่อเลยหรอเวิร์นก็อธิบายจะได้รู้ว่าครูอยู่กับใครหนูมีพ่อสองคนคือพ่ออีริกกับพ่อแอนดรูคนทั่วไปมีพ่อแค่คนเดียวเลโอนาร์ดถามด้วยความใส่ใจว่าแบบนี้มันกวนใจหนูหรือเปล่าเวิร์นก็ส่ายหัวหนูเข้าใจได้เว้นแต่ครูที่โรงเรียนที่ชอบพูดออกไปว่ามันดีแค่ไหนที่มีพ่อสองคนหนูรู้สึกว่าครูกำลังประชดเลโอนาร์ดถามว่าหนูอายุเท่าไหร่เวิร์นก็ตอบว่าอีกแปดวันจะอายุเจ็ดขวบเลโอนาร์ดเลยเอาดอกไม้เป็นของขวัญวันเกิดสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะพอดีฉันหยิบมันมาด้วยแต่ถ้าหนูไม่ชอบเราใช้มันมาเล่นเกมกันดีไหมเวิร์นก็อยากรู้ว่าเกมอะไรเลโอนาร์ดตอบว่าเราจะผลัดกันดึงดอกไม้และตอบคำถามกันเลโอนาร์ดเริ่มก่อนด้วยการถามว่าชอบหนังเรื่องอะไรเวิร์นก็ตอบแม่มดน้อยกิกี้ต่อมาเวิร์นก็เด็ดกลีบและถามว่าเลโอนาร์ดมาที่นี่ทำไมเลโอนาร์ดก็ตอบอย่างสบายใจก็เพื่อมาเป็นเพื่อนกับเธอไงล่ะเป็นฝ่ายที่เลโอนาร์ดถามว่าแผลที่ปากของหนูเกิดมาจากอะไรเวิร์นก็ทำท่าทีไม่พอใจเลโอนาร์ดก็ขอโทษสุดท้ายเวิร์นก็ยอมบอกว่าหนูมีมันมาตั้งแต่เด็กเลโอนาร์ดก็พูดแทรกว่าฉันไม่มีแผลเป็นแบบเธอแต่ถ้ามองไปในหัวใจฉันเธอจะรู้ว่ามันบาดเจ็บและกำลังสลายเวิร์นก็งงทำไมมันถึงสลายณตอนนั้นมีผู้คนเพิ่มเติมกำลังเดินเข้ามาเลโอนาร์ดจ้องมองไป ด้วยสีตาที่เป็นกังวลหวนถามว่านั่นเพื่อนคุณหรอเลโอนาร์ดตอบคำถามว่าทำไมหัวใจที่สลายนั่นก็เพราะว่าคนที่กำลังเดินมาเป็นคนที่ฉันเพิ่งรู้จักและมาช่วยฉันทำงานเราสี่คนมีงานที่ต้องทำบอกตามตรงมันอาจจะสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลกหวนดูหวาดกลัวกับการมาของอีกสามคนเพราะพวกเขามีอาวุธอยู่ในมือเลยรีบวิ่งหนีกลับเข้าบ้านเลโอนาร์ดพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเธอต้องบอกพ่อเธอให้เปิดประตูฉันรู้ว่ามันยากแต่เราจำเป็นต้องเข้าไปเพราะพวกเธอสามคนมีเรื่องยากที่ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องที่โหดร้ายที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้เหวินรีบไปตามพ่ออีริกและพ่อเอนดรูบอกว่ารีบเข้าบ้านมีชายแปลกหน้าเข้ามาเขาบอกว่ามาทำงานที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้รีบล็อกประตูเร็วเข้าไม่ทันที่เหวินจะอธิบายก็มีเสียงเคาะประตูดัง เอนดรูแอบมองไปด้านนอกก็เห็นบุรุษร่างใหญ่น่ากลัวพวกเขามีอาวุธด้วยจะทำยังไงดีไล่ไปอย่างสุภาพดีไหมพยายามปฏิเสธการเข้ามาของบุคคลแปลกหน้าแต่พวกเขาก็ไม่ยอมไปแอนดรูก็รีบโทรแจ้งตำรวจแต่ทว่าโทรศัพท์กลับไม่มีคลื่นโทรศัพท์บ้านก็ใช้การไม่ได้บุคคลภายนอกก็ตะโกนกลับมาว่าไม่จำเป็นต้องติดต่อสื่อสารเรารู้อยู่แล้วว่ามันใช้การไม่ได้หรอกเลโอนาร์ดพยายามเกลี้ยกล่อมให้คนในบ้านเปิดประตูแต่แล้วชายคนหนึ่งก็ทุบประตูด้วยความโมโหเปิดประตูสิวะพวกเขาแยกย้ายกันไปคนละด้านเลโอนาร์ดอ้อมไปหลังบ้านจนไปเจอกับทางเข้าห้องใต้ดินในขณะที่คนอื่นพยายามกระแทกประตูเพื่อบุกเข้ามาทั้งประตูและหน้าต่างไม่นานผู้บุกรุกก็เข้ามาได้แอนดรูกอดลูกไว้แน่นอีริกก็ประจันหน้ากับสาวที่บุกเข้ามาฟาดฟันผู้บุกรุกด้วยท่อนเหล็กจนนางคนนั้นล้มลงซึ่งนางก็ตอบโต้โดยการเกี่ยวขาทำให้อีริกล้มลงหัวฟาดพื้นผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยดูฉันเป็นพยาบาลแต่แอนดรูก็มาไล่นางคนนั้นไปอย่าแตะต้องตัวเขาชายอีกคนได้บุกเข้ามาหาแอนดรูแอนดรูก็ทั้งทุบและตีโดยที่ชายคนนั้นไม่ทันได้โต้ตอบโดนสาวหมัดไปหลายดอกจนลีโอนาร์ดต้องขอให้แอนดรูพอเธอเพราะเขาได้อุ้มเหวินเอาไว้แล้วทุกอย่างสงบลงผู้หญิงคนนั้นมาช่วยปฐมพยาบาลอีริกในขณะที่แอนดรูกังวลว่าชีวิตคู่กำลังล่มสลายเพราะตอนที่บอกพ่อแม่ว่ามีคู่รักเป็นผู้ชายพ่อยอมเสียเวลาขับรถมาแปดชั่วโมงเพื่อมองหน้ากันแค่สิบห้านาทีแล้วจากไปถึงตอนนี้อีริกได้ตื่นขึ้นบนเก้าอี้ที่โดนมัดแขนเลโอนาร์ดและคนที่เหลือกำลังเก็บกวาดบ้านอีริกมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เหวินยังโอเคนั่งดูการ์ตูนแม่มดน้อยกีกี้อยู่เลโอนาร์ดเข้ามาแทรกเลยบอกว่าค่อยดูแล้วกันนะเบาเสียงทีวีหน่อยพวกเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันเลโอนาร์ดถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำแผลเสร็จหรือยังนางก็ตอบว่าทำแล้วแต่สมองกระทบกระเทือนต้องให้หมอเช็คอีกทีเลโอนาร์ดพยายามทำให้บรรยากาศหมาคุน้อยลงแต่แอนดรูก็บ่นว่าต้องการอะไร พวกนายมาที่นี่เพื่อดูการ์ตูนเนี่ยนะเลโอนาร์ดพยายามอธิบายว่าพวกเราทั้งสี่ไม่ได้รู้จักกันจนมาถึงที่นี่เลโอนาร์ดบอกว่าเราเป็นคนปกติเหมือนพวกคุณไม่ใช่โจรหรือว่าต้องการทำร้ายใครใดๆเราไม่มีทางเลือกเอนดรูก็โต้ตอบว่าเรามีทางเลือกเสมอแต่คุณเลือกที่จะบุกมาบ้านพักของพวกเราเลโอนาร์ดก็บอกว่าถูกแล้วเอนดรูทุกคนมีทางเลือกเสมอเอาละทุกคนได้เวลาแล้วทั้งสี่มายืนตรงหน้าของพ่อทั้งสองและเหวินสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือซาบรีนาเข้ามาแนะนำตัวว่าเธอนั้นมาจากแคลิฟอร์เนียตอนใต้เป็นพยาบาลรักษาผู้ป่วยหลังผ่าตัดมาเกือบตลอดห้าปีฉันใช้เงินเก็บทุกบาททุกสตางค์เพื่อเดินทางมาถึงที่นี่เธอแนะนำตัวด้วยความเป็นกังวลต่อมาคือลีโอนาร์ดที่มาแนะนำตัวเขามาจากชิคาโกเป็นครูสอนนักเรียนประถมยามว่างก็เป็นบาร์เทนเดอร์เอาละต่อไปก็ตาพ่อหนุ่มที่โดนอัดจนหน้าบวมเขาได้แนะนำตัวว่าชื่อเรมอนมาจากเมสซาชูเซตส์ทำงานบริษัทน้ำมันโสดเคยติดคุกอีริกไม่เข้าใจกับสิ่งที่พวกเขาทำจะแนะนำตัวกันไปทำไมแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดช่วยปิดผ้าม่านหน่อยได้ไหมแสงมันแยงตาซาบีน่าก็คิดว่าอาจจะเป็นผลของการกระทบกระเทือนตอนหกล้มเมื่อกี้เรมอนเลยไปช่วยปิดผ้าม่านสุดท้ายเอเดรียมก็มาแนะนำตัวว่าเธอนั้นเป็นแม่ครัวทำอาหารในเม็กซิกันที่ดูปองเซอร์เคิลดีซีมีแมวสองตัวชื่อริฟกับราฟคร่าวๆก็ประมาณนี้เมื่อจบการแนะนำตัวเลโอนาร์ดขอปิดทีวีก่อนนะเวิร์นเดี๋ยวค่อยดูการ์ตูนใหม่และทั้งสี่ก็มาอธิบายว่าเรานั้นมาที่นี่เพื่อยับยั้งวันสิ้นโลกพวกเราทุกคนที่อยู่ในกระท่อมหลังนี้สามารถหยุดมันได้แต่ต้องให้พวกคุณนั้นช่วยเอาซะแอนดรูอีริกและเวิร์นงงกันไปตามๆกันเลโอนาร์ดอธิบายต่อว่าท้ายที่สุดแล้วโลกเราจะสิ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคุณสามคนเท่านั้นเลโอนาร์ดคุกเข่าแล้วบอกถึงวิธีที่จะยับยั้งวันสิ้นโลกคือหลังจากที่ตัดสินใจในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วพวกคุณต้องลงมือสังหารคนที่เลือกเองหนึ่งในพวกคุณทั้งสามและต้องเป็นการเลือกที่เต็มใจถ้าหากว่าเลือกไม่ได้หรือไม่สามารถปลิดชีวิตคนที่เลือกได้โลกจะถึงจุดจบพวกคุณสามคนจะรอดแต่โลกใบนี้จะไม่เหลืออะไรเลโอนาร์ดอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและหวาดกลัวผู้คนมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคนจะไม่เหลือรอดแม้แต่สักคนอีริกบ่นแอนดรูก็คิดว่าพวกเขานั้นบ้าไปแล้วเรื่องบ้าๆแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นหรอกเลโอนาร์ดก็ชี้แจงต่อว่าพวกคุณจะได้อยู่เห็นในสิ่งที่สยดสยองจุดจบของทุกสิ่งเหลือเพียงแค่พวกคุณทั้งสามร่อนเร่อยู่บนดาวแห่งนี้เพียงลำพังตลอดกาลอีริกก็ตอบว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลโอนาร์ดก็เห็นด้วยพวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีเหตุจำเป็นที่พวกคุณต้องมาแบกรับภาระนี้แต่มันจะเกิดขึ้นเลโอนาร์ดลุกขึ้นแล้วชี้แจงว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนาร้ายเรมอนก็ตอบว่าใช่ถ้ามีเจตนาร้ายพวกเราคงสังหารพวกคุณไปแล้วเลโอนาร์ดนั้นบอกกล่าวว่าพวกเราไม่สามารถปลิดชีพใครแทนพวกคุณได้ บังคับขืนใจพวกคุณก็ไม่ได้และที่สำคัญพวกคุณเลือกสังเวยชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ด้วยมันต้องมาจากการตัดสินใจและตกลงกันทั้งสามคนแน่นอนว่าพวกเขาไม่เลือกจะไม่เลือกใครทั้งนั้นเลโอนาร์ดอธิบายต่อว่าเขาเห็นทุกอย่างในนิมิตทุกอย่างจะกลาหลวุ่นวายคลื่นสึนามิจะขึ้นสูงราวกับกำปั้นยักษ์ถล่มปฐพีตอนนั้นที่เขาชี้แจงคนที่เหลือก็หยิบจับอาวุธกับความพินาศของโลกที่เลโอนาร์ดอธิบายเขารำพึงรำพันมันพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินก่อนที่ทั้งสี่คนจะเคลื่อนไหวโดยที่เรมอนเข้ามานั่งอยู่ตรงหน้าเอาถุงขาวคลุมหัวตอนที่แววตาของเขาโศกเศร้าและหวาดกลัวบุคคลที่เหลือได้ใช้อาวุธประจำกายสะบั้นหัวของเรดมอนจนแหลกและสิ้นชีพไปโดยที่เรดมอนนั้นไม่ได้ร้องอย่างเจ็บปวดหรือโหยหวนแต่อย่างใดอย่างกับรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนและเขาก็เตรียมใจรับมันอยู่แล้วคนเป็นพ่อให้ลูกกอดตนเอาไว้อย่ามองภาพที่บาดตาเช่นนี้แอนดรูนั้นจำได้ดีถึงวันแรกที่เขาได้เจอกับลูกสาวรับลูกมาอุปการะเลี้ยงดูให้ความรักและรู้ว่าลูกรักตนมากแค่ไหนบุคคลแปลกหน้าทั้งสี่นั้นก็ดูหวาดกลัวกับสิ่งที่พวกเขาทำลงไปที่แน่ๆลีโอนาร์ดยังคงใจเย็นถึงแม้น้ำตาจะไหลรินแต่ก็ลากเรดมอนออกไปนอกบ้านทำความสะอาดพื้นเพื่อไม่ให้วนเห็นภาพที่บาดตาก่อนที่ลีโอนาร์ดจะมาจับรีโมทและกล่าวขอโทษทีนะเวิร์นฉันจำเป็นต้องเปลี่ยนช่องเราจำเป็นต้องดูข่าวสารหน่อยทีแรกมันก็เป็นแค่รายการขายของจนกระทั่งมีข่าวด่วนเหตุแผ่นดินไหวกลางเกาะลูเชียเกิดขึ้นกว่าสี่ชั่วโมงก่อนซึ่งทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนทำให้เกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องอย่างเกาะฮาวายเอนดรูก็บ่นว่านี่หรอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณพรรณนาว่าโลกจะแตกมันก็แค่แผ่นดินไหวเล็กน้อยเอนดรูเข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่แผ่นดินไหวเล็กน้อยมันก็เกิดขึ้นได้จนกระทั่งข่าวใหญ่ได้บอกว่าแผ่นดินไหวเล็กๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนจนเกิดแผ่นดินไหวขั้นหายนะมันทำลายบ้านเรือนผู้คนริมชายหาดมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่จะหาที่หลบภัยซาบีน่าและแอนเดรียรำไห้ตอนที่ดูข่าวอยู่พร้อมกับลีโอนาร์ดเพราะภาพที่ปรากฏในหน้าจอทั้งสองได้เคยเห็นเคยเห็นมาแล้วในนิมิตถึงคลื่นสูงขนาดใหญ่ปกคลุมบ้านเมืองทำลายล้างทุกสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์บ้านเรือนแตกหักแหลกสลายไม่เหลือสิ้นดีลีโอนาร์ดต้องปิดทีวีเพราะมันโหดร้ายจนเกินไปและเขาก็บอกว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างเดิมจนกระทั่งเที่ยงคืนนี้เอนดรูก็บ่นอีกครั้งว่ามันไม่เกี่ยวกับเราในขณะที่อีริกนั้นกำลังล่องลอยอยู่ในภวังค์ที่โศกเศร้าทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงพวกเรายังเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ขับรถเข้ามาในป่าเปิดเพลงเฮฮามาถึงบ้านพักก็โดดน้ำทะเลสาบมีความสุขกันอยู่เวลาผ่านพ้นไปอีกทีซาบีน่าก็เข้ามาดูแลอีริกทำแผลให้ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ย่ำแย่จนเกินไป ซาบรีนาพาแอนดรูมานั่งคู่กับเอริกอีกครั้งในขณะที่พ่อทั้งสองกำลังให้กำลังใจกันและกันส่วนเลโอนาร์ดแอนเดรียและซาบรีนาก็มานั่งประชุมทุกคนละสายตาจากเวิร์นเธอเลยเลือกที่จะแอบหนีผ่านช่องทางใต้ดินออกหลังบ้านและรีบวิ่งไปซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้แต่สุดท้ายก็โดนเลโอนาร์ดจับได้เลโอนาร์ดพยายามอธิบายว่าสิ่งที่เขาทำนั่นจำเป็นต้องทำพวกเราไม่เคยเลือกพวกคุณเป็นเป้าหมายนิมิตต่างหากที่บอกให้พวกเรามาที่นี่จนมาเจอพวกคุณเข้าแต่แล้วในตอนนั้นเองเอนดรูกลับกล่าวขึ้นมาว่าเป้าหมายพวกคุณมีเป้าหมายเรดมอนคือคนในบาร์นั่นผมจำได้แล้วใช่อีริกได้กล่าวเอนดรูเคยถูกคนแปลกหน้าทำร้ายที่บอสตันเมื่อหลายปีก่อนเขาติดคุกอยู่พักหนึ่งแต่เขาชื่อโอเบนอนหรืออะไรสักอย่างเอนดรูถามเพื่อความมั่นใจว่าเรดมอนนั่นคือชื่อจริงเขาหรือเปล่าเลโอนาร์ดก็ตอบว่าใช่เขาชื่อเรดมอนเอนดรูพยายามถามเหตุผลให้มั่นใจว่าเขาไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกเลือกเอาไว้เลโอนาร์ดคุณเป็นครูจริงหรือเปล่าเลโอนาร์ดก็เอาหลักฐานมาให้เพราะเขาได้พกรูปนักเรียนในห้องติดตัวมาด้วยพวกคุณอย่ากังวลใจพวกเราไม่ได้มีอะไรหมกเม็ดพักผ่อนก่อนที่เวลานั้นจะมาถึงพวกคุณน่าจะหลับดีขึ้นถ้าได้มองหน้ากันเลโอนาร์ดได้ปรับเก้าอี้ของทั้งสองเวิร์นก็โอบกอดพ่อเอาไว้จนภาพมาที่เช้าวันต่อมาที่เวิร์นนั่งกินอาหารเช้าตอนนี้เอนดรูพยายามวางแผนกับอีริกว่าต้องหาวิธีที่เขาต้องไปท้ายรถเพราะในนั้นมีปืนอยู่อาจจะเป็นอาวุธต่อกรกับพวกนี้ได้ซึ่งเวิร์นก็ได้ยินสิ่งที่พ่อทั้งสองพูดคุยเมื่อกินข้าวเสร็จเธอเลยแอบเอามีดมายัดใส่มือของพ่ออีริกในตอนที่ทุกคนสนใจเอนดรูที่กำลังพล่ามหลอกล่อความสนใจกับทุกคนเอนดรูคิดว่าภาพในข่าวอาจจะถูกจัดฉากลีโอนาร์ดรู้อยู่แล้วว่าข่าวจะปรากฏเพราะลีโอนาร์ดมัวแต่ดูนาฬิกาอยู่ตลอดลีโอนาร์ดนั้นก็บอกที่ฉันดูนาฬิกาเพราะมันคือกำหนดการที่นิมิตได้กล่าวต่อมาคือตาของแอนเดรียถ้าทุกคนยังไม่ตัดสินใจแอนเดรียก็จะต้องคลุมหัวตัวเองแอนเดรียพยายามจะโน้มน้าวให้พวกเขาเลือกที่จะปลิดชีวิตใครสักคนด้วยความเต็มใจซึ่งแน่นอนเช่นเคยในครั้งนี้ถึงแม้อีริกจะไม่มีความเห็นแต่แอนดรูนั้นยอมรับว่าเขาไม่มีทางเลือกเราจะไม่ยอมสละใครตอนนี้อีริกขอให้เวิร์นเข้ามาโอบกอดพ่อในตอนที่แอนเดรียโดนปลิดชีวิตในตอนที่ทุกคนโศกเศร้าอยู่นั้นอีริกก็ใช้มีดในมือหั่นเชือกที่พันธนาการตัวเองอยู่เลโอนาร์ดพาตัวแอนเดรียไปให้พ้นสายตาของเวิร์นก่อนจะกลับมาเปิดทีวีถึงโศกนาฏกรรมใหญ่ที่โลกกำลังปั่นป่วนเพราะได้เกิดวิวัฒนาการของไวรัสสายพันธุ์ เอ็กซ์ ไนน์ แพร่กระจายทำให้ผู้คนติดเชื้อซึ่งมันรุนแรงถึงชีวิตกำลังระบาดอยู่ในเมืองต่างๆทั่วโลกแต่แล้วตอนนั้นอีริกกลับกล่าวกับแอนดรูว่า ตอนที่เอนเดรียกำลังจะล่วงลับไปเขาเหมือนเห็นแสงข้างหลังผู้คนเหล่านั้นราวกับว่าอีริกเองนั้นเห็นนิมิตเลโอนาร์ดตอบว่าใช่พวกเราเห็นเช่นนั้นแต่เอนดรูก็โต้เถียงว่าพวกเรากำลังเครียดให้เลือกในสิ่งที่ไม่ต้องการอีริกหัวกระแทกจนทำให้คิดไปเองในหลายๆอย่างทุกอย่างนี้มันถูกจัดฉากทีวีก็ถูกตั้งเวลาณตอนนั้นพ่อได้ส่งซิกให้กับเวิร์นเวิร์นก็เลยโวยวายว่าจะดูหนังเรื่องนั้นจะดูหนังเรื่องนี้เลโอนาร์ดจะเข้าไปปลอบเวิร์นอีริกเลยแก้เชือกตัวเองคว้าอาวุธมาปกป้องเวิร์นทั้งลีโอนาและซาบีนาพยายามสงบสติอีริกทำให้เอนดรูมีโอกาสปลดพัฒนาการตัวเองทั้งแขนและขาและรีบออกไปหลังบ้านไปที่รถเพื่อคว้าอาวุธปืนแต่ซาบรีนาก็เห็นเข้าเลยเดินมาฟาดขาเขาจนล้มลงซาบรีนาไม่ได้ต้องการทำอย่างนี้ขอร้องล่ะเอนดรูกลับไปในบ้านแต่เอนดรูก็ดิ้นโยกตัวเองขึ้นรถและล็อกประตูพยายามจะคลานเพื่อไปหาปืนแต่กล่องปืนนั้นต้องสแกนลายนิ้วมือในขณะที่ซาบรีนาขอร้องเอนดรูให้ความร่วมมือเอนดรูก็ไม่สนเธอเลยต้องใช้อาวุธทุบกระจกในขณะที่เอนดรูพยายามสแกนนิ้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มันก็ไม่ติดจนกระทั่งกล่องปืนได้เปิดออกเขารีบบรรจุกระสุนซาบีนาไม่อยากทำอย่างนี้ซาบีนาจำเป็นต้องแทงเอนดรูไปที่หลังโดยที่เธอก็ไม่เห็นว่าเอนดรูนั้นกำลังใช้มือบรรจุกระสุนเมื่อปลายกระบอกปืนหันเข้าหาซาบีนาเขาได้ลั่นไกเพื่อขู่ซาบีนาเลยรีบวิ่งหนีเอนดรูเลยรีบกลับมาเพื่อช่วยสามีและลูกของเขาเลโอนาร์ดไม่สามารถขัดขืนได้เอนดรูขู่ให้เลโอนาร์ดวางอาวุธซะเพราะเอนดรูต้องการแค่พาครอบครัวผมหนีออกไปจากที่นี่และซาบีนาก็วิ่งพุ่งเข้ามาเอนดรูเลยหันปืนลั่นไกใส่เธอจนเธอนั้นล้มลงแล้วนอนแน่นิ่งก่อนที่ภาพนั้นจะย้อนไปในอดีตในวันที่ทั้งสองกำลังดื่มกินอยู่ในผับพูดคุยเจรจาอย่างหวานและสุดซึ้งจนทำให้คนแถวนั้นรำคาญมีคนเมามาซัดหน้าเอนดรูก่อนจะจากไปสุดท้ายแล้วมันก็โดนจับหลังจากนั้นเอนดรูเลยฝึกปืนฝีมือซื้อปืนซ้อมใช้มันจนตอนนี้ก็เป็นนักแม่นคนหนึ่งทว่าเขายังไม่มีใจกล้าที่จะปลิดชีวิตคนไม่เหมือนกับลีโอนาร์ดที่เห็นซาบีน่ากำลังร่อแร่เขาก็ได้เอาผ้าขาวมาคลุมหัวก่อนจะใช้อาวุธของตนฟาดซาบรีน่าเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่นิมิตสั่งการถึงแม้เอนดรูจะใช้ปืนขู่ลีโอนาร์ดลีโอนาร์ดก็ยังทำทุกอย่างเพื่อให้โลกนี้ไม่แตกสลายและลีโอนาร์ดก็จัดการร่างของซาบรีน่าเพื่อไม่ให้มันบาดตาเอนดรูเลยแอบไปหาเรดมอนด์เพื่อค้นกระเป๋าของเขาจนเจอบัตรประจำตัวและได้รู้ว่าเรดมอนด์ชื่อจริงชื่อโอเบนอนคนที่มาต่อยเขาในบาร์วันนั้นเอนดรูเลยเริ่มมั่นใจว่าเราถูกล็อกเป้าไว้แล้วนี่คือการปั่นหัวและกลั่นแกล้งเพื่อล้างแค้นเอนดรูลั่นไกแน่ถ้าจำเป็นต้องทำสุดท้ายลีโอนาร์ดก็โต้เถียงไม่ไหวปืนอยู่ในมือเอนดรูสุดท้ายเขาก็โดนขังในห้องน้ำทว่าพวกเขากลับได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาเอนดรูเลยคิดว่าลีโอนาร์ดอาจจะคิดหนีไป และพยายามขู่ว่าอย่าทำอะไรเราจะเปิดประตูเข้าไปและแอนดรูก็เห็นถึงหน้าต่างที่โดนทุบจนแหลกลีโอนาร์ดอาจจะหนีไปแต่แล้วมันก็คือกลลวงลีโอนาร์ดซ่อนอยู่ในอ่างและฉวยโอกาสแย่งปืนมาจากมือแอนดรูไม่มีใครจะหนีจากนี้ได้อีกในตอนที่แอนดรูกำลังย่ำแย่อีริกกลับเปิดจอทีวีเพื่อฟังข่าวปรากฏว่าทุกสายการบินบนโลกใบนี้เกิดล้มเหลวเครื่องบินไม่สามารถทำงานได้มีเครื่องบินหลายร้อยลำตกลงมากระแทกพื้นอย่างปริศนานั่นทำให้อีริกเริ่มมั่นใจในสิ่งที่เขาเห็นตอนที่แสงสาดส่องเพราะอีริกเป็นคนเปิดทีวีเองมันจะบังเอิญเกินไปถ้าข่าวโผล่ขึ้นมาตอนนี้แสดงว่าลีโอนาร์ดไม่ได้จัดฉากลีโอนาร์ดอธิบายกับข่าวที่ทุกคนเห็นอยู่ว่าโลกกำลังวิบัติซึ่งข่าวก็เป็นการถ่ายทอดสดพิธีกรพูดชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและลีโอนาร์ดก็แสดงให้เห็นว่าเขาได้เห็นมันผ่านนิมิตเพราะเขาสามารถพูดทุกอย่างที่พิธีกรจะกล่าวเป๊ะทุกคำทุกประโยคลีโอนาร์ดรู้ดีว่าเวลาเหลือไม่น้อยถึงเวลาของเขาแล้วมันเป็นตาของเขาลีโอนาร์ดยอมวางปืนในขณะที่แอนดรูบอกให้เวิร์นนั้นไปรอพ่อในรถลีโอนาร์ดกล่าวกับพ่อทั้งสองว่าหลังจากที่ผมจากไปพวกคุณเหลือเวลาแค่ไม่มากมันเป็นหนทางสุดท้ายลาก่อนและลีโอนาร์ดก็ได้ใช้มีดทำตามที่นิมิตสั่งการเพื่อหวังว่ามันจะยื้อเวลาให้พ่อทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะยื้อโลกใบนี้ให้คงอยู่ต่อไปตอนนี้บนท้องฟ้าเมฆครึ้มมืดมนมีเครื่องบินหยุดทำงานบนฟากฟ้าอีริกเลยเข้าใจว่าต้องทำตามที่เขาบอกเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะแอนดรูอีริกได้กล่าวว่าครอบครัวคงต้องตัดสินใจในเรื่องนี้มันไม่มีทางเลือกเพราะทุกอย่างที่พวกเขาเล่ามันเป็นความจริงอยากให้โลกนี้อยู่ต่อไม่ใช่เหลือแค่พวกเราคุณรู้ใช่ไหมแอนดรูว่าเราต้องการให้เวิร์นใช้ชีวิตแบบไหนนี่ไม่ใช่การบุกงัดบ้านนะพวกเขาไม่ได้เล็งเราพวกเขามาก็เพื่อใช้เวลากับพวกเราให้เราได้รู้จักกับพวกเขาย้ำเตือนทุกแง่มุมของความเป็นคนอีริกกล่าวทุกอย่างราวกับว่าเขาเองนั้นก็เห็นนิมิตอีกคนหนึ่งเรดมอนด์คือความพยาบาทเอเดรียมคือความเอาใจใส่เขาดูแลเวิร์นซาบรีนาการเยียวยาเพราะเธอเป็นพยาบาลเลโอนาร์ดการชี้แนะเพราะเขาเป็นครูนั่นคือสัญลักษณ์ของจตุรอาชาแห่งวิวรณ์เราต้องดูพวกเขาจากไปเพื่อรับรู้ความสูญเสียเอนดรูก็ถามกลับว่าทำไมต้องเราทำไมต้องเป็นพวกเราเราไม่ได้มีอะไรพิเศษอีริกก็ตอบว่าเขารู้สึกได้ตอนที่ได้เจอเวิร์นทำให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันครั้งแรกเราจึงตัดสินใจร่วมกันตอนนี้ปืนอยู่ในมือของเอนดรูอีริกเลยขอให้เอนดรูทำมันนิมิตมันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนหรือการกระทบกระเทือนทางสมองแต่นั่นทำให้อีริกสงบลงและจำนงต่อโชคชะตาเอนดรูทำเถอะเพื่อคุณเพื่อฉันและเพื่อลูกเพื่อหวนได้มีอนาคตต่อไป เอนดรูนั้นร่ำไห้กับโชคชะตาที่ถูกกำหนดสุดท้ายในใจกลางป่าเสียงปืนนัดหนึ่งก็ได้ดังพร้อมเสียงร่ำไห้ของเอนดรูที่โศกเศร้าก่อนที่เอนดรูจะมารับเวิร์นที่บ้านต้นไม้โอบกอดลูกด้วยความรักก่อนที่ทั้งสองจะออกไปในขณะที่บ้านกำลังมอดไหม้ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเอนดรูเดินอย่างยากลำบากโดยบาดแผลที่ขาสุดท้ายเขาก็ได้เจอรถของพวกเลโอนาร์ดเลยใช้มันเข้าเมืองที่ร้านข้างทางพวกเขาได้เห็นข่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติหน่วยงานรัฐสามารถหายารักษาโรคระบาดได้เครื่องบินกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหมอได้ให้สัมภาษณ์วันนี้เป็นชั่วโมงแรกที่ทุกอย่างสงบลงหลังจากที่เธอนั้นทำงานมาเนิ่นนานมีการสูญเสียครั้งใหญ่แต่ไม่รู้ทำไมความวุ่นวายนั้นได้จบลงมันตอกย้ำในความเป็นจริงที่เอนดรูได้เจอหลักฐานว่าเลโอนาร์ดเป็นครูซาบีน่าเป็นหมอจากบัตรประจำตัวบนรถของพวกเขารวมถึงเอเดรียมที่มีลูกชายตามที่เธอเคยบอกกล่าวก่อนที่สองพ่อลูกคู่นี้จะขับรถออกไปบนเส้นทางที่แสนไกลและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย